สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเรามาเจอกันเหมือนเช่นเคยค่ะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมปี 2568 นะคะในเดือนตุลาคมนี้มีดาวหลายดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดาวพระพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณเพราะฉะนั้นจะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเลยก็ว่าได้นะคะเดือนตุลาคมนี้เนี่ยถือเป็นอีกเดือนหนึ่งค่ะที่มีความท้าทายมีบทบาทใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูรู้สึกถึงความตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายตัวคุณมากยิ่งขึ้นดังนั้นต้องใช้สติต้องใช้การพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะเรามาพิจารณากันไปในแต่ละดวงดาวกันก่อนนะคะสำหรับดาวแรกที่ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะดาวพระพฤหัสบดีมีความสำคัญต่อชาวลัคนาราศีธนูโดยตรงเพราะอย่างที่บอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะซึ่งพลังงานของดาวเนี่ยจะส่งผลอย่างรุนแรงเพราะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะการที่ดาวมาอยู่ในราศีกรกฎนั้นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจคุณเกิดขึ้นแต่การที่คุณเจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจเจอกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคเจอกับสิ่งที่เป็นปัญหานี่แหละค่ะมันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณนั้นเติบโตและก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะจากนั้นวันที่ 18 ตุลาคมปี 2568 ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีตุลซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความสมดุลความยุติธรรมการเข้าสังคมและก็ความสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะพอเข้าสู่วันที่ 26 ตุลาคมดาวพระอังคารจะทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเบื้องลึกเบื้องหลังความลับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรียกว่ามีทั้งพลังเสริมและพลังที่ท้าทายเกิดขึ้นในเวลาพร้อมๆกันนะคะ ต่อมาเราจะมาพิจารณากันไปในแต่ละด้านนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยขอเริ่มต้นที่ด้านการเงินการทองกันก่อนเลยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องการเงินของชาวธนูในเดือนนี้สมัยต้องบอกเลยค่ะว่าเด่นมากนะคะการเงินเด่นจริงๆค่ะแต่มันจะมีความกดดันที่สูงมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎในครั้งนี้นะคะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสได้เงินจากความสัมพันธ์ค่ะการเงินของคุณจะเกี่ยวพันกับผู้อื่นมากกว่าตัวเองเช่นรายได้จากคู่ครองมีรายได้จากหุ้นส่วนมีรายได้จากการลงทุนมีรายได้จากการแบ่งปันผลกำไรหรือโครงการมีเกณฑ์ได้เงินจากมรดกมีเกณฑ์ได้เงินหรือว่าได้ทรัพย์สินจากการจัดสรรแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ในอีกมุมหนึ่งชาวลัคนาราศีธนูคุณเองก็มีรายจ่ายนะคะที่มันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเคลียร์หนี้ นะหรือต้องการโปะหนี้ต้องการตัดหนี้บัตรเครดิตอะไรต่างๆรวมไปถึงรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นๆด้วยอย่างเช่นมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารมีรายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวมีรายจ่ายที่ต้องดูแล support คุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยไข้ไม่สบายเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีเมื่อได้รายรับเข้ามาอันดับแรกเลยต้องเจียดไปออมนะคะแล้วค่อยแบ่งส่วนที่เหลือจากการออมแล้วเนี่ยไปใช้จ่ายจะดีกว่านะคะในช่วงปลายเดือนดาวพระอังคารเข้าราศีพิจิกคุณอาจจะมีรายจ่ายลับๆรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายที่คุณคาดเดาไม่ได้เช่นอยู่ๆของสิ่งนี้มันก็เสียอยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุอยู่ๆก็ป่วยไข้โดยที่คุณไม่มีวี่แววว่ามันจะเกิดสิ่งนี้มาก่อนเลยประมาณนี้เป็นต้นหรือบางทีอยู่ๆก็ทำของสำคัญหายแล้วคุณต้องซื้อใหม่มาทดแทนเพราะมันเป็นของจำเป็นที่คุณจะต้องใช้เป็นประจำแบบนี้เป็นต้นค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูคะย้ำกันอีกทีว่าคุณต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองและอย่าพยายามใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายในช่วงนี้นะคะ ต่อมาในด้านการงานค่ะชาวลัคนาราศีธนูได้รับอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสอย่างชัดเจนเพราะดาวพระพฤหัสนั้นโคจรมาอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนที่8เรียกได้ว่าเป็นเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีธนูเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูคะการงานที่ต้องทำร่วมกันกับผู้อื่นมันอาจจะมีปัญหาเกิดการทะเลาะเบาะแว้งความคิดความเห็นไม่ตรงกันหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์จบจากเรื่องเก่าจบจากโครงการเก่าจบจากโปรเจกต์เก่าแล้วคุณกำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่แบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยว่าการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะอาจจะมีการยกย้ายตำแหน่งยกย้ายสาขาหรือบางคนเนี่ยลาออกจากงานเดิมเพื่อไปเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่เพราะโชคร้ายนะแต่มันเป็นจังหวะที่คุณต้องการจะเปลี่ยนเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะถ้าชาวลัคนาราศีธนูทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆเดือนนี้คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้เข้าไปแก้ปัญหาเชิงลึกเช่นงานที่ซับซ้อนงานที่ค้างคาแก้ปัญหาเก่าๆที่เพื่อนร่วมทีมจัดการไม่ได้ที่พนักงานอีกคนจัดการไม่ได้หัวหน้างานเลยเรียกให้คุณไปแก้ไขปัญหาของเขาประมาณนี้เป็นต้นค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือการปะทะการทะเลาะหรือความไม่ลงตัวไม่ลงรอยกับคนรอบข้างต้องมีการปรับเงื่อนไขต้องมีการแก้ไขต้องมีการพูดจากันอย่างมีเหตุมีผลนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูถ้าเราจะพิจารณาถึงด้านความรักความสัมพันธ์นะคะก็ต้องขอบอกกันตามตรงเลยว่าในเดือนตุลาคมนี้ชาวธนูคะคุณมีโอกาสเจอกับคนที่ถูกใจคุณมีเสน่ห์มากนะแต่มันเป็นเสน่ห์แบบลึกลับน่าค้นหานะซึ่งการที่มีเสน่ห์แบบลึกลับน่าค้นหานี่แหละมันเป็นแรงดึงดูดที่จะทำให้คนอื่นนั้นอยากรู้จักคุณเป็นแรงดึงดูดที่จะทำให้คนอื่นนั้นเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้นนะซึ่งต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจนะเปิดใจได้แต่อย่าพยายาม มันไม่ได้หมายความว่าให้คุณหลบๆซ่อนๆที่จะคบกันนะ Smile เพียงแต่บอกว่าอย่าพยายามป่าวประกาศมากว่าคุณกำลังคุยกับคนนี้ บอกแค่คนสนิทก็พอประมาณนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ว่าคุณไปที่นี่กับคนนี้นะ คุณกำลังเริ่มต้นคุยกับคนนี้นะ ไม่จำเป็นต้องบอกแบบนั้น ให้ชัวร์ก่อนนะคะแล้วค่อยบอกแล้วค่อยโพสต์จะดีกว่านะคะ ส่วนชาวธนูท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว มันเป็นจังหวะที่คุณและคู่จะต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าที่เคยทะเลาะกันนะปัญหาค้างค้างคาคาหรือเรื่องของหนี้สินเรื่องของการเงินที่เคยค้างคาไว้ คุณและคู่ก็จะช่วยกันจัดสรรปัญหาเก่าๆเหล่านั้น มันสามารถที่จะพิจารณาไปหลายๆแง่มุมนะ อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของคุณเอง หรือเป็นปัญหาในเรื่องของการเงิน เป็นปัญหาทางด้านการงาน ที่เคยทำร่วมกันที่ยังค้างๆคาๆก็ได้กลับไปแก้ไขร่วมกันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะในมุมของสุขภาพกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกเลยว่าในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยอยากจะให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับระบบขับถ่ายฮอร์โมนและอวัยวะภายในโดยเฉพาะกระเพาะลำไส้ตับหรือระบบน้ำเหลืองค่ะเพราะดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะอาจจะทำให้โรคเก่ากำเริบหรือมีอาการบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันผิดปกติแต่พอไปหาหมอแล้วตรวจไม่เจอตรวจพบยากวินิจฉัยยังไม่เจอในครั้งแรกประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังร่างกายดูแลตัวเองให้ดีนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็แบ่งเวลาออกกำลังกายด้วยค่ะโดยภาพรวมในเดือนตุลาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนคุณอาจจะต้องจบจากบางสิ่งบางอย่างปิดบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่การงานมีแรงกดดันสูงค่ะแต่ก็ทำให้คุณได้พิสูจน์ศักยภาพและความสามารถของตัวเองการเงินยังมีรายจ่ายเยอะค่ะแต่เงินเข้ามันก็ไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะส่วนในมุมของสุขภาพให้ระมัดระวังโรคแอบแฝงนะคะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ Smile ก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ